ตู้หมัดได้เศษควรสุ่มหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวขอเอาอันนี้ขึ้นให้ดูก่อนเนื่องจากว่าคุณต้อเขาเพิ่งจัดทัวร์นาเมนต์แล้วผมเพิ่งเห็นก็เลยมาโปรโมทกันให้สักเล็กน้อยแล้วกันเนาะแต่ว่าอันนี้มีกฎเอ่อเรียกว่ามีกฎเลยนะเนื่องจากว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งรางวัลและต้องเคยมีประวัติการเติมเงินกับวัยรุ่นดูไบด้วยซึ่งเขาเป็นเงื่อนไขมาเนาะดังนั้นก็ใครที่จะลงแข่งทัวร์ก็อย่าลืมนะเติมกับวัยรุ่นดูไบทั้งรอบนึงแค่นั้นก็ได้ละส่วนเงินรางวัลรอบนี้สูงนะตั้งแต่เล่นมารู้สึกรอบนี้น่าจะสูงสุดแล้วนะก็คือ สองหมื่น เลยโดยทีมที่หนึ่งได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ทีมสองได้ หกพัน และทีมที่สามได้อยู่ที่ สามพัน นั่นเองนะครับส่วนใครที่จะเล่นเนาะก็หนึ่งทีมมีหกคนตัวสำรองสองและหากใครชนะก่อนเจ็ดเกมเอ้ยสี่ สี่ในเจ็ด สี่ในเจ็ดคนนั้นคือชนะไปเลยทีมนั้นนะนะแล้วก็ภายในทีมห้ามเป็นตัวละครที่ซ้ำกันและกฎอีกหนึ่งอย่างเนี่ยไม่จำกัด อี เอ็กซ์ จำกัดตัวละครให้ใหม่ล่าสุดถึงแค่ตัวละครซาโบ นั่นเองเออผมว่ากฎดีนะถือว่าดีดีเลยแหละเพราะว่าหลังจากนี้เรายังไม่รู้ว่าตัว Legend มาใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมาฆ่าได้ไหมมันจะ meta ขนาดไหนเช่นเหมือนจาบาปีที่แล้วเราเราไม่รู้เลยถือว่าดังนั้นเนี่ยการจัด ทีมถือว่าตอนนี้มีแค่ไหนคุณรู้กันเลยอันนี้ถือว่าดีอันนี้ถือว่าดีมากๆนะสำหรับกฎเนาะโอเคหากใครสนใจก็ไปติดต่อที่แอดเอกต่อแล้วก็ในส่วนของวัยรุ่นดูไบแล้วกันนะอ่ะโอเคโปรโมทให้จบละมากลับมาในส่วนของตู้กันบ้างตู้นี้ผมบอกก่อนว่าถามผมเนี่ยคือข้ามอยู่ละแต่ถามว่าแล้วถ้าคนจะสุ่มผมอยากให้ดู rate ก่อนเห็น rate ไหม ศูนย์จุดศูนย์หกห้า ชิปหาย rate อุบาทจัดเลยทำไมโอเคเดี๋ยวมีหลายๆคนอาจจะไม่ทราบเนาะก่อนสุ่มแนะนำว่าให้ดู rate กันก่อนเพราะจะได้เข้าใจว่าเออมันยากหรือง่ายเพราะที่เราเห็นว่าอย่างแบบอย่างตอนผมสุ่มไอโบเนี่ย สามพันหนึ่งร้อย เพชรออกอ่ะ เนี่ยคือ rate ศูนย์จุดสอง แต่เมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า เข้าใจป่ะมันยากกว่าเยอะเลยแม่งได้ยากกว่า อี เอ็กซ์ อีกอะถ้าให้พูดอะก็เลยแบบอือ rate มึงก็จัดเกินแล้วถามว่าโอเคไอสายหมัดเนี่ยแน่นอนครับว่ามีหมัดทั้งหมด ประเด็นต่อมาเลยก็คือว่าสมมติสมมติ หากผมอยากได้ S Bear อ่าหรืออยากได้ Dolly อย่างเงี้ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะออกให้นะเว้ยซึ่งตู้ที่แล้วอาจจะดีสักกว่าเอากันตรงๆเลยไอหรือว่าอย่างตู้ซันจิอย่างเงี้ยมันก็ยังดีกว่าทำไมล่ะเพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราลองมาดู rate อะมันยังมีตัวละครที่มันจำกัดและ ศูนย์จุดห้า เห็นป่ะมันยังมีจำกัดที่แบบเฮ้ยเฮเปโปเฮ้ยโคบี้อะไรเงี้ยแต่แต่มันก็น้อยแหละเอาแค่ว่าที่มันจำกัดตัวละครเหล่านี้ ถือว่า rate ดีและแน่นอนว่าถ้าเปิดในตู้พวกนี้ส่วนใหญ่จะได้หรืออย่างแปซิฟิต้าเห็นป่ะมัน ศูนย์จุดห้า rate มันดีกว่า อี เอ็กซ์ เท่าโตอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเปิดในตู้พวกนี้มันจะได้ส่วนใหญ่มันจะได้จากตู้พวกนี้แต่ดีสุดเช่น เป็นตู้นี้เนาะแต่แบบดำล้วนขาวล้วนอะไรเงี้ยเอ้ยถ้าอย่างนั้นนะสุ่มเลยนั่นเองนะอย่างก่อนหน้านี้ที่เคยมีตู้ดำล้วนอ่ะอันนั้นนะก็ดีดีเหมือนกันเนาะก็ให้สรุปเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับตู้นี้เป็นไม่ได้ผมอยากให้ค่ามากกว่านั่นเองนะฮะ